สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีทุกคนเด้อยินดีตอนรับเข้าสรอง,งลาน้อยสาวล้านี่ทุกคนเปิดคลิปมาเมื่อนี้ก็คือนี่อยู่สนามกีฬาแห่งชาติรัก1ิบกทุกคนเส้งใกล้กับบ้านฮอดในกับประมาณ8กิโลทุกคนทางกันก <c ười> ็คือบัได้ไก่ดอกมาตัวจริงฮะน,นะขี่รถมาฮะนะประมาณาสาวนาทีกับฮอดแล้วสิบปดสิสนาทีกับฮอดแล้วเส่งว่าเมื่อนี้อยู่สถานที่แห่งนี้เพิ่นมีงานเปิดทุกคนเมื่อแรกเลยเป็นงานเปิดตลาดนัดทุกคน ข้างแรกเลยที่มาขนาะแต่ว่าได้ยินขา่าวก็คือเพิ่นเปิดหลายปีแล้วนะทุกคนสักวางเมื่อนี้พอเฮาหันได้อันอถือเซิร์เป็นแขกนะทุกคนเข้ามาห่วมงานตลาดนาดัดเปิดเปิดเมื่อนี้เมือเ่อแรกเลยนะทุกคนตื่นเต้นมาน้ำพอแต่ว่าพอเพิ่นก็เข้าไปห่วงงานเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเฮานี่ก็คือมาเลาะนะทุกคน สวามีห้านสัตว์ปุ๋เป้าห้านขายเครื่องกลิ่นของสุกหลายอย่างพุนก็นเลยว่าสิมาหละและกะันไทยภาพบรรยากาศในพีเอฟซีบังเลยเมื่อเนี่ก็คือมากับเม่ทนะุนพ่อก็คือเข่าแล้วเข่ามุมงานละมีแต่มเม่จับกล้องให้มาสง่งเป็นลูกก็คือมาหลนอทุกคนบ่อได้มาห่วงงานนทุนพเพราะว่าเขาไวถึงเซิร์เดย์แต่ทุกคนว่าตอนนี้ประมาณห้าโมงแล้วแม่เนาะบรรยากาศบังลดแบบปีนบังลดไล่ขนาดเลย ตะเวนก็นเริ่มตกดินเมืองทั่วเมืองไซทาน,น,ทเทานีเลยตัวนี้ก็คือจะเป็นตลาดนาดของกันเมืองไซทานีเลยคนรวมเลยจนกะได้มาเปิดยูนิสถานที่ยูนิก็คือก้างขว่วงลยคนตอนหับคนได้หลายเบิ่งโหลดเลยมันเป็นสองร้อยแล้วที่เบิ่งนี้นะตามที่เขาเห็นนี่นะสองร้อยสามร้อยคันแล้วบได้รวมรถจักร <c oughs> คนกนเมม็เริ่มมาเริ่มมาคนเจาหน่อยก็คือสิเต็มแล้วแหละบอลน,นั่นนะ สนามกีฬานั่นลคนหลักสิพกอันนี้หลายเ่อแล้วที่เขามานี่นนะสําหรับอันนี้แต่ว่าเป็นตลาดนัดเด็กก็คือมาครั้งแรกที่พนจัดแบบนี้นะคันว่าเรื่องมานี่มาขห็นตอนอยังน้อยพแนละมาจัดอ่าอากิจกรรมหุ่งเฮียนนั่นลคนก็คือว่าจะมาห่วมอยู่นี่แหละแต่ว่ามาแบบมาแบบตลาดมารอเนี่ก็คือเป็นครั้งแรก ไปพาพีเอซเบิงว่าซิมีห้านหลายโบนันคุณวาซีมีห้านขายอย่างแน่แต่สังเกตได้เห็นว่าก็คือมีตรงหัวพร้อเพือ่อนเอาหัวมาขังไว้วงหัวอยอนอย่างเขาก็เคยมาเลย คิดว่าเป็นตัวเถิกไม่ใช่ตัวเมย์ใหญ่ขนาดเลยแม่เบ่งซุ้มเส้นหูคน,นนัะนะว้าวสาวซิมหาันกีบตกเป็นเงินบาทอยู่ประมาณห้าิหาบาทนะทุกคนส่งส่งวอมนุง่งยามหนาว เมยมันจะเอานี่เขาจะรองซัดบุ่มเป้าเดี๋ยวให้แม่เป็นซื้อส่งเรียบร้อยก่อนเพราะว่าแม่เป็นคนจ่ายเงินนี่ทางใน,นก็จะมีแบบหลายอย่างเลยทนกคนเดี๋ยวจะพาเบียบซีเขาไปใไนนี่พอเละออี่ไบบเดี๋ยวนี้ไหมแม่สียจกโต สองว่ะแม่ตัวนี้กบงามคือกันั่นแหละสีเดียวกันแล้ว้แม่ทานนั้นมีผักนี้อย่างพร้อมมีของกินสุกพร้อมไปรอเบิงนี่ทาน้พ้ดีหิวเข่ากับมาทานนี้เลยแหละเฮานี่ว้าว งานกว้างอะไนี่ก็คือซีซ่องหาพ่อยากอยู่ดอกในหนึ่งถือว่างานถือว่าโดยรวมก็คือว่าถือก่วงเติบไปทุกคนเราเมานี้ก็จนเม่อไหเติบแล้วซีได้ไปซ่องยังกินได้บ้านี้ ลายจะเป็นห้างเสื้อผ้าว้าวมีสไลเดอร์ย้อนความหลังบ่มีสไลเดอร์พร้อมแมออออ่อยากลีนสไลเดอร์สีเฝ้าอบอฮะอยากลีนสไลเดอร์สีเฝ้าบอเอาอยากลีนสไลเดอร์แต่ว่าขั้นพันไล่น้ำหนักดิคือจะแบบอันนั้นคือจะขึ้นบ่ได้แล้วแหละ หาซิบรูนี่บ่ให้รคืนเนี่ยโอ้ยคืนบ่ได้แล้วแมนย <Man. S 2> ้อนไว้เด็กเลยแต่ว่าเาซิหลิ่เกมเอา น้ำจีนพอ้อหลายยางแหงแม่ว่าสิไปขี่ว่ะทุกคนมาหมุนนันบอเพื่อเอิญนะ,พะเพื่อเอิญมาหมุนบ่ะนี่แม่บอกอย่างย้อนไวอ่ะเฝ้าลูกหลินอันนี้นะาทุกคนเจ่าเฉลี่ยโบาได้พาเจ้าเตีย้ยมานำเอาเจ้าเตีย้ยไปขี่ตอนน้อยแทนเคยขีย่ไดนินแบบนี้นะอันนี้นีแหงคักเลยหลินตลอดแม่ปิดในปเบิร์สไลเดอร์แม่แม่ปิดไปแน่ ตอนจะน้อยนี่ก็คือลินตลอดเลยสไลเดอร์นคนตะแพงคนหนึ่งเท่าไรเด้เดี๋ยวนี้เจกี้เขาเริ่มดินัองคนหนึ่งค่ะกันจีบแต่ว่าเดี๋ยวนี้ประมาณซาวซห้าแล้วแหละน,นั่นเอเนาะฮู้ดลงมาละมาเลาะปั๊กไปเบิงเลาะหลายแล้วนี่เขาบุอยากเข่าเมียได้ส่งมาสามโตนะคุณ เอาได้ส่งสองแล้วก็ได้สุดให้หลานสุดหนึ่งเป็นตะเพงเป็นสุดอันลายทาหารไปไปสั่งหมูเป้าก่อนไปแม่อยากลอง จะลองสัตว์บ right? no <hel> ุเป้าบ่ลองบ่่มมาดอมแม่ะุโแนวแสน้าสกะมีเด้อเลเดอร์เลเดอร์โซ่ขยาดสุกโตแสนกีบตแสนห้าสิบพันกีบจะมีเด้อเลเดอเลเดอร์โซขนาุกโตแสนกีบตแสนห้าสิบพันกีบจะมีเด้อ หาคูหนคูแสเลเดอร์เลเดอร์เกขายทุคูสองหบันกี๊หาคูหนึ่งแสนกิบเลเดอร์เลเดอร์เกือบขายเลทุคูสองหันกี๊หาคูหนึ่งแสนกเลเดอร์เลเดอร์เกือบขายทุคูสองหันกี๊หาคูหนึ่งลองสัตว์บุปเป้าบางกอมาทุกคน คนสิมาลองสาต์บุ๋มเป้าเบิงวาสิมานบอล่าสุดเป็นสัตว์ญ่หุ่นท่าหลวงอะทุกคนเราจะสัตว์สาวพันรุดเพือนทุกคนไม่ใช่สามเทือหันโซเอ็พันเพราะวเทอหนึ่งอนเจ็ดักี่บัคนสามเจ็ดก็คือโซเแต่ว่าต่อหุนม่ได้แตกเองมาเสียงก่อนไม่ได้สัต์ดนล่ะ โอ้ oh, มันโดบาทที่สองเลยเด้เดี๋ยวเดี๋ยว้ม่กนพลาดไปแล้วบาทนึงไล่สองเลยว่ะ เออได้บาทหนึ่งแล้วอีกบาทหนึ่งซะสามบาทเองต่อขึ้นสามบาทสาวโดยวันท,ที่สามวัดจื้อวดจักเออแล้วแล้วในบาทเดียวเอาได้แถวใดนี่ตัวน,นี้บอ่

ปะเดน่าตุกหนึ่งกับความม่วนแม่ตว์บอกมีกระแลมพมี่นี่ราวม่่ออออแม่มีตู้ขีบกระตูนน้ำ ขี้บกระตูนกล้องเปิดอยู่วะเขามีตากใครเห็นแต่เพื่อนลินแต่ว่าเขาก็่เคยลินโอ้ตากอย่างได้อ like ันน hey, right. ั้นใครทำเท่าไหร่เลิ่มต้นทำได้ห้าพันเก่าแต่เธอ่ไม้ห้า ตัวน,นี้6ตัวน,นี้วันีแเ้าสิบสนกันไนด้มแล้วพูดกันได้ลองสีเมืองพียงเซื้อกินที่อิมเลยพนทดซีมเซฟวาซาบิอบบาสัา่กินรยอย่างกินรยอย่างอะ่ะตัวนี้6ว่ะไม่แหละตัวนี้หกเลลองจบปาันด้ดยพ่อาเฮดสิ

¡Suscríbete เอาเขียดนี่แม่เกิดไรว้าวเขียดเท่าไหร่เจ็ดสิบเอาบอสเอาเขียดเลยเขียดเอาเขียดกล่องหนึ่งเขียดกล่องหนึ่งเจ็ดสิบแม่เลี้ยมีเขาเปียกเขาอ,อย่างพร้อม ขผัดใส่น้ำตาลอยู่อ่ะเขาผัดใส่น้ำตาลอยู่ะนน้าสาคตอนนี้ก็คือยางลายก็คือว่าเสียเหงอเสียเฮไปหลายเตื่เป็นค้สิมาพากันมานั่งกินข้าวนน้สั่ง ซูซี่นนนคนสที่วาข้างแรกกับเป็นไปได้เลยข้างแรกเลยีซูซี่คำแรกของเขาในชีวิตกูเคยกินอันนี้ว่าความจริงเลยทุกคนเห็นเห็นแล้วก็เ,เป็นตตเซบก็ลองซื้อของเขาซื้อนน่มีคำหาพันคำหกพันเจ็ดพันแปดพันนท่นคนตัวนี้น่าจะเป็นคำแปดติบแตเซบโอ้ตัวนี้นี่คำแปด กับตัวนี้ทำเจ็บปวดจือละตัวนี้เฮียแล้วบัวใส่อยียงเลยมาทุกคนมาซีมน้ำกับซีมตัวนี้หอมแม่ขินบัวายน้ำตาลอีเมซิลองซีม,มันบอกเป็น เฮียไ่พันโบก้ากินยายมีน้ำตาลเ,เขากินไปแล้วสามตัวนี้ได้แม่เป็นอะไรไข่อันไข่ป่ามันบอกของแซบ่บเขียดแห้งกล่องหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบมันคนุณ เขาสั่งขาเปียกมามาซีเมืองขาเปียกรสชาติเป็นแนวแดงเต้ว่าสิตาลน้ำตาลหน่อยนึงพอก,ก็ะคือมันเข่าไปนางอยู่ไหนคนละคอ ว่ามื่อสวยนี่หันหางก็กินตับเจ็บท้องคลิกัสิมาโบได้ละใส่หน่อยนึงซะ,อะเอาไว้บอนเก่าค่ะแหละตันโอ้ลูกศิษย์คือมาตอนใหญ่แท้ สิเบิดแล้วเหลือแต่ตอนกินเส้นอี้มแม่แซบบอแซบบวะไว้เพี้ยแซบหลายแซบหลายกินข้าวนอกบ้าน ได้แม <man>, ่บอกมาุูคนสิมาลองเบิองสิได้อยู่วะวางเครื่องก่อนอ้าวไฟเบิบบดูซเ้ำเส,สียนห่งนีอ้อันโยนยันบอกไฟดับดิสมลูกาด้สมลูกพอซี่เข้าอยู่บอเบิงดูว่ามีลูกไดเด้อ ย่านบ่อเขายู่นี่บ่มีสามป้ากันด้วยงัวอะไเขาอ่าเด้ล็กหนึ่งด้วย one oh. ควนเอยยางมาเบิองหัวใหม่ตอนเบิองตอนเว้นันบ่นบนสมใจบันไดพูดยางมาแต่คุณทุกคนก็เบิองเออกะหัวพันเข้าใจว่าหัวพนันกะใหญ่แต่ว่ามาเห็นตัวนี้น่ะแบบว้าวเลยหูหัวพันอีหยังทุกคนอันนั้น่อนแม่เพิ่นไทยหูอีกโอ้ใหญ่นี่เบิ่งเด็กน้อยนี่นะสำนอกหัว เบืง้งเบืงจากคนก็นได้ทุกคนความใหญนะ่งามแท้พอว่ะทักไลายพาเพื่นมาเบืง้งอีกไปอีกเพราะตัวใหญ่อยู่สุดเลยอันนี้ยังมาใหญ่แล้วได้ยังมีใหญ่กว่าันอีกพาพอมาเบื้งอีก าให้เข้าไปอยู่แต่ว่าเขากับบก้าเข้าไปกคนค่ะบบได้นุ่งสินมาเท่านุง่งโซงกันเลยว่ายู่แถวนอกซักแม่กับพ่าก็คือพากันนุง่งโสงทั้งสองเลยเพราะว่าต้องใยสิพากันมาหล่อเด็ดโบได้เ,ดเข้าไปห่วงงานนะเพื่อนมือนี้หันก็คือเป็นมือเลขทุกคนคนก็นถือว่าบัน n i ไหลายปันไดว้าวมีมาพร้อมทุกคนเันขีมมาโซ ที่สามารถขีได้พ้อมนี่ส่วนแม่ขี่ว่อนี่ทุกคนมีขีมากน่ะนีข่ข้างหลังน่าจะบบเห็นมืดเดี๋ยวไปบอรจรงแจ้งก่อนมีอันภูน,น้อยที่เป็นขี่ตอนนี้แม่บบเห็นเขาแหละนี่ทุกคนน้องวันขี่มา แม่มาเบิ่งมากมแต่ว่าเพิ่นหมัดไว้เิ่นบ่ได้ปล่อยคักบบ <c oughs> มาขามแม่ยาวมาขามนี่ควรได้น้ำลำไ่ หวานแท้แม่ถามว่าหวานบ่กินบ่ได้ดรอกเจ้า็นต้มน้ำตาลแล้วกัปลปะลำไยใส่ดิเขี่ยวบองลำไยตังดด้งแต่ดั่งคุณนะมานาบ่วได้กินจดกเยือลองชิมหอมไปรอซะดิอันนี้จะอยู่แถวนอกแล้ว นีทุกคนตอนนี้ก็คือพากันเลาะเต็มทีคนแล้วก็กินเต็มทีแล้วอีมทั้งแม่ทั้งลูกแน่นท้องแล้วแม่เนาะมานั่งถ่าพอจากเมือ่อกับเมือ่อโบได้นะทุกคนพอเป็นคนขับรถพออยังงยูในยอยู่ตอนนี้นะมาถามคว้มรึ้กแม่ว่าเป็นเราไหนเม่อูว่า,ามวนนี่แม่เนี่ยมวนทัมวนทั้งเมือเม่อยหน,น้าตาโบเต็มแล้วล่ะจากนอนมันบ่ตอนนี้ก็แปดโมงไปแล้วพอพอยัง กินนั่นซุ้มแซวอยู่อยู่ในพูดแหละตัวออีกโดนได้นี่พอเขายิอ,อไมนะเห็นเพื่อนนั่นโทรบอกให้ออกอันนั้นอยู่ทรบอกแหนเข้าไปสนอกจะว่าเขาไม่ได้เข้าไปนะทุกคน